สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวันพุธที่หกกันยายนนะครับอ่ะโอเคเรามาดูปัจจัยเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะครับสำหรับปัจจัยเศรษฐกิจวันนี้ที่มีความน่าสนใจนะครับก็ อาจจะไม่ได้วิ่งหวือหวานะครับจะสังเกตว่าช่วงนี้พี่หมีให้ ที พี ค่อนข้างสั้นเนาะนะครับเพราะว่าอะไรปัจจัยสำคัญครับในส่วนของตัวตลาดนั้นยังรอดูตัวเลข ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อหรือว่า inflation rate นะครับในส่วนของตัววันที่สิบสามอยู่นะครับและก็รอการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะในส่วนของตัววันที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้คือตลาดรอหลักๆนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่หนุนให้อัตราในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์นั้นแข็งค่านั้นก็คือในส่วนของตัวเลขอ่าอ่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศจีนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยุโรปกันนะครับที่ส่งผลทำให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดัชนีดอลลาร์นิดนึงสำหรับคนที่เทรดคู่เงินเนาะนะครับอ่ะตอนนี้เห็นไหมครับดีดเหนือขึ้นไปได้ละเมื่อวานเมื่อวานนะครับจากที่โซนบริเวณตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวต้าน นะครับเป็นโซนเป็นในส่วนของตัว demand zone นะครับกราฟสามารถยืนเหนือได้แล้วครับลงมานะครับทดสอบโซนบริเวณนี้ไม่ผ่านนะครับก่อนที่จะกลับขึ้นไปนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวทองคำของเราครับว่าทองคำของเรานั้นเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับเมื่อวานเราก็ ที พี ตามเป้าเนาะนะครับจากแผนการเทรดเมื่อวานนะครับที่ให้ไว้นะครับให้เราพิจารณาจากโซนบริเวณตรงนี้ครับ อ่ะจากโซนบริเวณตรงนี้นะครับว่า มันจะมีการ breakout ด้านไหนนะครับโซนบริเวณตรงนี้มาจากไหนโซนบริเวณตรงนี้ครับถ้าเรามองฝั่งซ้ายมือนะครับมันคือในส่วนของตัว demand zone นะครับใน time frame เอช หนึ่ง เนาะนะครับเราก็มองครับโซนบริเวณหนึ่งเก้าสามสี่ครับ กับโซนบริเวณหนึ่งเก้าสามแปดนะครับเกิดลักษณะของการ sideway อยู่ในกรอบอย่างเงี้ยพี่วิวบอกว่ารอดูนะครับว่าเขาจะ breakout ไปที่ทางไหนนะครับถ้าเรา breakout ไปที่ทางไหนเรา follow ได้ครับถ้าเบรกครับถ้า break trend ขา buy นะครับ ที พี มองโซนประมาณตรงนี้นะครับถ้า break trend ขา sell ครับมองโซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับกราฟ break trend ขา sell ลงมาครับก็มาถึง ที พี เมื่อวานพอดีประมาณสองห้านะครับตอนนี้ลงมาติดแนวรับเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่าน time frame day กันเพื่อวางแผนการเทรดวันนี้เนาะเมื่อกี้เป็นการทวนให้นะครับสำหรับตัว time frame day นะครับเป็นลักษณะของการเสริมแรง sell นะครับเสริมแรง sell จากลักษณะของตัว pin sell ชุดนี้ นะครับจากตัวลักษณะของตัว pin sell ชุดนี้เนาะเป็นลักษณะของการเสริมแรง sell นะครับกราฟลงมาติดบริเวณแนวรับแล้วนะครับจากที่เขาลงมานะครับเราวัดกรอบการเคลื่อนที่เขาหน่อยเขาลงมากี่จุดแล้วนะครับเขาลงมา เขาลงมาอยู่ที่แป๊บหนึ่งนะครับที่มีของวัดดีๆนะนะครับ ลงมาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าจุดนะครับ สองหมื่น กว่าจุดก็คือในส่วนของตัว ที พี Time Frame เอช สี่ นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวขอวัดอีกรอบนะครับอ่า สองหมื่นเก้าพัน จุดครับ ในส่วนของตัว ที พี Time Frame เอช สี่ นะครับ ตอนนี้กราฟกลับขึ้นไปพักฐานนะครับ กลับขึ้นไปพักฐานแล้วโซนบริเวณนี้มีความแข็งแรงยังไง ถ้าเรามอง Time Frame Day นะครับโซนบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า ตอนขาขึ้นเราก็รอให้เขาเบรกตรงนี้ ตอนขาลงลงมาเขาก็ติดตรงนี้แหละครับนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราใช้ในการมอง ถามว่า day นั่นเปลี่ยนโครงสร้างอย่าง time frame day ยังไม่เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ถ้าเรามอง time frame day อย่าไปเทรนขาขึ้นเนาะ เปรียบกับถ้าเราอ่าเทียบกับถ้าเรามอง time frame week นะครับ ที่ว่าเป็นลักษณะของการเสริมแรง buy การลงมาเป็นการลงมาพักฐานจุดที่เขามีโอกาสลงมาครับบริเวณ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับหรือ หนึ่งเก้าสองสี่ โดยประมาณเนาะนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame week แต่ถ้ามอง time frame week เองนะครับ ดูจาก trend line นะครับ ถ้าเราตีจาก trend line ลงมานะครับ ก็ยังไม่ break trend นะครับสำหรับขาขึ้นนะครับ ยังเป็นเทรนขาลงเช่นเดิมอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวตีจากโครงสร้างราคาให้เนาะนะครับ ในส่วนของการสร้าง swing high swing low นะครับเขายังไม่สามารถสร้าง high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับ เรายังมองว่าตัวเนี้ยเป็นลักษณะของการอ่า pull back ขึ้นไปอยู่นะครับ และ pull back เสร็จอาจจะมีการกลับลงมาไหม หรือว่าจะเป็นการสร้างกรอบ sideway ใน time frame เล็กนะครับคราวนี้เราเห็นแล้วครับว่า day เป็นการเสริมแรง sell เนาะเรามามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ time frame เอช สี่ ครับ จากที่เบรกลงมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูแท่งนี้นะครับ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง นะครับ ตอน เจ็ดโมงกราฟไม่ได้มีvolume อะไรเนาะจบบริเวณนี้นะครับ ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เอง กราฟยังคงมีแรง sell นะครับ กราฟยังคงมีแรง sell อยู่เนาะ แต่เขาติดแนวรับ เราต้องรอดูครับว่าแท่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอน สิบเอ็ดโมง time frame เอช สี่ จะจบเป็นอะไรนะครับ ถ้าเขาจบเป็น buy เขามีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบต้านครับ หรือโซนบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ นี้นะครับ แต่ถ้าเรามาอ่านในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway นะครับสองสามวันนี้จนอาจจะถึงวันที่ สิบสาม เลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นการลักษณะของการเทรดเล่นรอบนะครับ เป็นลักษณะของการเทรดสั้นนะครับ สาย swing trade สายถือยาวอาจจะขัดใจหน่อยนะครับกราฟ volume ไม่สูงนะครับ รอตัวเลขในการตัดสินใจในการลงทุนอยู่นะครับ อ่า อันนี้คือจุดที่เรามองกันนะครับ ทางนี้เรามาอ่านในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับ เรามาอ่านในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง เนาะ เอช สี่ มีแรง sell มองว่าการขึ้นไปเป็นการพักฐานนะนะครับ อ่า มองว่าการขึ้นไปเป็นการพักฐาน เรามาอ่านในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับ กรอบโซนบริเวณนี้ครับ กรอบโซนบริเวณนี้นะครับ กรอบโซนบริเวณนี้เนาะ อ่า กรอบโซนบริเวณนี้นะครับ อ่า หนึ่งเก้าสองสี่ ครับ หนึ่งเก้าสองสี่ กับโซนนี้คือโซนบริเวณ อ่า แป๊บนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับหนึ่งเก้าสองสี่กับหนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับโซนบริเวณนี้หรือขีดเส้นขีดโซนบริเวณนี้ครับ อี เอ็ม เอ นะครับมองอีกจุดหนึ่งคือ อี เอ็ม เอ หนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับอันนี้ครับคือจุดที่กราฟมีโอกาสขึ้นมาพักฐานนะครับโซนบริเวณนี้เป็นโซน sideway เอช หนึ่ง นะครับถามว่าเขาลงมาเขาติดอะไรเหรอพี่หมีจากเห็นโซนบริเวณตรงนี้ไหมครับเขาติดในส่วนของตัว order block นะครับเขาติดในส่วนของตัว order block เนาะไม่สามารถลงได้ตอนนี้นะครับเขาเกิดลักษณะของการ sideway อยู่นะครับจุดที่เขามีโอกาสขึ้นมาพักตัวคือบริเวณหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับหรือบริเวณหนึ่งเก้าสองศูนย์เนาะจุดนี้คือจุดที่เขามีโอกาสขึ้นมาพักตัวได้นะครับซึ่งถ้าเรามองแบบนี้เสร็จนะครับพอเรามองแบบนี้เสร็จการที่เราจะกำหนดแผนการเทรดเราจะสามารถกำหนดยังไงครับอันนี้ใน worst case กรณีเราดูกราฟกรอบแคบนะพี่หมียังไม่ได้มอง ที พี ให้ไกลนะครับขอเล่นเป็นแบบช็อตๆแทนไปก่อนนะครับเพราะว่ากราฟรอข่าวแบบนี้นะครับ volume ไม่สูงหรอกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราหดกราฟมาเดี๋ยวพี่หมีวางแผนการเทรดใน time frame เอช หนึ่ง ให้นะครับกรอบโซนบริเวณนี้ที่เรามองครับ กรอบโซนบริเวณนี้ที่เรามองสองโซนเนาะนะครับกราฟนะครับถ้าจะลงต่อนะครับขอให้เขายืนต่ำกว่าตรงนี้ให้ได้ นะครับขอให้เขาหลุดหนึ่งเก้าสองสี่ลงมาให้ได้นะครับจุดที่เขาจะขึ้นไปทดสอบครับลงมาคือโซนบริเวณประมาณนี้ครับ อันนี้คือจุด ที พี ขา sell ของวันนี้นะครับ มองว่าน่าจะได้แค่นี้จริงๆแหละนะครับจุดบริเวณขา sell ของวันนี้ ที พี ขา sell นะครับถ้ามาไม่ถึงพิจารณากำไรเนาะหนึ่งเก้าหนึ่งสองครับกับบริเวณหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับในตอนนี้นะครับจุดที่เรามองว่าการที่กราฟขึ้นไปเป็นการพักฐานนะครับเป็นการพักฐานเนาะจุดที่เขาจะขึ้นมาพักฐานได้ครับคือโซนบริเวณนี้ครับ คือโซนบริเวณนี้อ่ะเรามองสองโซนนี้ก่อนนะครับจุดที่เขาจะขึ้นมาพักฐานได้และจุดที่เราจะรอ พี เอ sell นะครับจุดที่เราจะรอ พี เอ sell นะครับจุด ที พี มองโซนบริเวณประมาณตรงนี้ครับแต่ถ้าในทางกลับกันนะครับ ในทางกลับกันเนาะ ถ้าเขามาเกิด พี เอ แถวนี้สมมติเขาขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับเขาเกิด พี เอ sell แถวนี้นะครับ จุด ที พี เรามองแค่ low เดิมนะ เรามองแค่ low เดิมเลยอาจจะ sideway หรืออาจจะลงมาถึงแค่โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับในกรณีแบบนี้เนาะแต่ถ้าเขาสามารถยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้ครับ ยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้เราจะต้องเปลี่ยนหน้าเล่นนะกราฟจะไปทิศทางทางนี้ทันทีเลยนะครับต้องอ่านแรงตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับและหาจุดเข้าที่ได้เปรียบนะครับกรอบวันนี้ไม่ได้มองไกลถามว่าทำไมพี่หมีมองว่ามีโอกาส breakout ขึ้นไปได้นะครับแต่ถามจริงๆนะครับถ้าเขาจะลงต่อนะครับเขาไม่ควรขึ้นอ่า ยืนเหนือหนึ่งเก้าสามสี่ได้นะครับไม่ควรยืนเหนือหนึ่งเก้าสามสี่ได้หนึ่งเก้าสามสี่นะครับเป็นในส่วนของตัว lower high time frame เอช หนึ่ง เนาะนะครับจุดนี้คือจุดที่เราเฝ้ามองอยู่นะครับอ่า แต่ถ้าขึ้นมาแล้วเกิดการ sideway แถวเนี้ย นะครับ หรือ sideway zone บริเวณตรงนี้ถ้าเรามองกรอบในการเล่นนะครับ มัน หกพัน จุดเนาะ หกพัน จุดนะครับ ถ้าหาจุดเข้าใน time frame เล็กได้ก็ลองหาจุดเข้าใน time frame เล็กเล่นดูครับ ที่สำคัญระวังช่วงเปลี่ยนตลาดให้ดีครับ วันนี้จะมีช่วงยุโรปกราฟผันผวนเนาะเดี๋ยวพี่หมีส่งในส่วนของอ่าตาราง Exness ที่แจ้งเตือนมานะครับ ว่าความผันผวนของตลาดมีอยู่ช่วงไหนบ้างนะครับ โอเค เราได้แผนการเทรดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเราทำอะไรครับ อ่า รอครับ รอในจุดที่มันจะเกิดขึ้น รอในสิ่งที่ตรงตามเงื่อนไขที่ทำให้เราสามารถเข้าเทรดได้นะครับ การที่มาถึงแนวรับแล้ว buy เลย มาถึงแนวต้าน อ่า แล้ว sell เลย อันนี้พี่หมียังไม่แนะนำนะครับ มันเป็นการ bet เกินไปเนาะนะครับ เพราะว่ากราฟอย่างที่ทุกคนรู้อยู่ครับ เมื่อวานก็เห็นนะครับ ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ กว่ากราฟจะกลับลงมาได้ถูกไหมครับ เราอย่าไปเป็นอ่าหนูให้กราฟลากนะครับ อย่าไปเป็นหนูให้กราฟลากเนาะ วางแผนการเทรดให้ดีรอชัดๆครับ ไม่ชัดไม่เข้าเนาะ ไม่มีใครเอาเงินเราไปจากตลาดได้นะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน สวัสดีครับ